เอ๊ะกี่เดือนแล้วเนี่ย
โอ้จากกันนาน
โอ้สามเดือนมันช่างไว
โหไวมากเลย
มันจะเข้าหกเดือนแล้วนะ
จากกันนานคิดถึงเหลือเกิน
โอ้ครึ่งปีมันไวมาก
มันตั้งท้องเลยนะนี่นะ
ใครมาเนี่ย
โอ
ตั้งท้องเลยนะนี่
้ มาลงพัน
อืม
ครับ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 
เชิญค่ะ
ไปใส่
ครับ
มามากินข้าวมากินข้าว
มาใส่คือได้มาสอดพี่
โอ้ย
มามากินข้าว
ฮะ เอาเชิญเชิญเชิญเลย
มาจากทางไหน
ก็บอกว่าจะมาฝากท้องอยู่นี่
แปดสิบสี่
ว่า
มาแต่แม่นี่กำลังกินนี่
แตนสวัสดีค่ะว่าแตน
ไม่พอดีเรานัดกันแล้ว
เอาเชิญเลยเชิญเลย
จ้าจ้ากินข้าว
นะกลิ่นหอมมะม่วงเรานัดกับลุงพันไว้แล้ว
โอ้เป็นยังซี่เนาะคนมาพ่อกันโดนเนาะ
โอ้
คนมาพ่อกันโดนเราเป็นยังซี่เนาะ
ยไม่ห่วง
เราโทรด่วนเลย
ไม่ห่วงใครเชียว
กินน้ำมันหวาน
เรานุโทรด่วนเลย
นาน
ไปเราใส่ปะ
มันอยากหวานหวานนี่ว่ะชิมเบิง
อ้าวพี่เสือสวัสดีจ้า
แต่มันหวาน
เขาที่ถ่าย
เป็นไงจ๊ะ
นี่อย่าง
ที่หวาน
ซองหาจิเกียมบ่
ตกใจเลยมาเจอผู้ชายคนนี้ที่นี่
ไม่ได้เป็น
กลิ่นมะม่วงหอมมากสามเดือน
สบายดีครับพี่น้องที่เคารพรักทุกท่านสามเดือนผ่านไป
สามเดือนไวสามเดือนผ่านไปไวเหมือน
ไวเหมือนโกหก
เนี่ยลงพันไปไหน
โกหก
เออคือเพิ่นว่าแล้ว
ตั้งแต่ ตั้งแต่เมื่อเมื่อวานนี่สามเดือน
โอ้คือฮอดก็ถึง
ไวเหมือนโกหก
เหมือนกับเราเป็นคนแปลกหน้า นี่
มา
อู้หู
อะไรผมแม่
ตาย
อ้าวคือว่าจังซั่น
ไม่นึกไม่ฝัน
เออ ฮะ
ว่า
สามเดือนเหมือนสามวินาที
ว่าจะ
เฮ็ดจังไดจังไดมา
ก็ ด้วยรักและคิดถึง
อ่ะหลงทางมา
อื ม
อ่ามา
อย่าว่าเลย
มาจังไดขับรถมาหรือยังมา
ซอด
หลงทางมาแล้วมักหลงทางอยู่เลย
อืม big surprise จริงๆ
ฮะ
big surprise จริง
สะพ้ายเลยบอกโอ้สะพ้ายก็สะพ้าย
เป็น big เลยนะ
ปะป้าไปกินข้าวปะ
อ้าว ผู้ใดโทรมาตามไผ่เนาะมานี่ โอ้ยก็พอดีคิดฮอดก็ถึงแล้วว่าเพิ่นมาเยี่ยมมายามทั้งพี่เฮาก็โอ้
เอาไปได้กินหัวไผ่ได้ไผ่
ให้ผมคิดถึงข้างเดียวก็พอ
ต้องทำไง
เพิ่นจะมากินแกงผักหวานนี่พี่เดี๋ยวโอ้ย
แน่ฝากไปเหรอ
อืม
ได้การเลยเพื่อน
นำมานี่นำมาขุดต้นไม้โดยเฉพาะได้นี่นะ
อืม
พูดต้นไม้บ่มื้อนี้บ่
แม่น
โอ้นะสวัสดีครับสวัสดีครับ
โอ้ย
อืม
ใจเย็น
เดี๋ยวได้หามองนั่ง
เอาไปนู่นเลยไปไป
ๆรอก่อน
รอ
นู่นไปนู่นไปนู่นไปนู่นเลย
สามสามเดือนที่หายไป บัสิไปขาดเติมมันขาดใจ
โอ้ โอ้
บัใจไหนว่าเพื่อนพ่อสองนี่ สวัสดีครับ
เมื่อเมื่อวานนี่ว่าสามเดือนนะจ๊ะ
แม่ค่ะ
ในเมื่อโอ้ยพี่น้องเข้ามาก็โอ้ยคือน้องก็ถึงแล้ว ทราบข่าวมาเลยโย เห็นอยู่ในหันหนู
จวดเลยมั้ย
เห็นเสือกำลังเงิน
มาดูกับข้าว
มันแบกที่นอนอยู่เราต้องรีบนะเดี๋ยวนัดกันอยู่ร้านผ้าม่าน <laughs> โย่ผ้าม่านอยู่ใส่หนู ฟังไปฟังมาไปสี่ก้อได้เหมือนว่า ไปน้องไผ่เนาะ
เออนี่
สี่กอยังแจ๋วเลยแล้วเนาะ
โอ้ยเข้ามาพื้นที่เรากัน <laughs> ในการเลย
คุณมาในพื้นที่เราเอง
เออเข้ามาพื้นที่เราก็เป็นใช้ได้เลย
มันละมันต้องเป็นสี่พันสี่ร้อย
กินจนอิ่มละ
ยังบ่อิ่ม
มีอะไรกันนะคะ ตอนนี้ทุกคนรู้สึกว่าจะตื่นตา นานๆมาที โอ้โห
พี่เสือมีอยู่วันหนึ่งพี่เสือง่วงนอน
เออ เออ
นอนอยู่บนลาน
อันเล่าความหลัง
สดส่องประตูบ้านนายช่างใหญ่ก็ดูห้าร้อย
หลับหลับ
นั่งหลับเฉยๆแค่ตั้งกล้องเอาไว้เฉยๆเออคนดูก็เดินมาดูหน้าจอไลฟ์อะไรเนี่ยไลฟ์เฉยๆแล้วตัวเองก็นอนหลับคนดูห้าร้อยมาดูอะไรไม่รู้
คนดูห้าร้อย
โอ้
ก็น่าไลฟ์อยู่นะวันนี้ตั้งใจไลฟ์คนดูห้าคน
คักเลยอันนี้แล้ว
เออ
ใครไปนอกก็มา
คักคัก
มามาทุกครั้งลุงพันธุ์จะสนใจตรงนี้ คือมันสามารถเป็นรั้วป้องกันได้หลาย ๆ อย่างนี่เพราะว่ามันจะมีหนาม
คือตรงเนี้ยจะเป็นจุดศูนย์รวมของการมีอะไรก็เราจะกินกันตรงนี้เพราะตรงนี้เป็นที่นั่งหมดเลยเนาะ
แม่
ตรงส้มตำอะไร
กินกันเลยดิ
จ้าเจ้าเจ้า
ก็กินกัน เจ้ายังไม่มาเขาก็กินกันแล้ว
คนกินคนเลย
กินกันแล้ว นั่งกินกันตรงนี้แหละ
เดี๋ยวเราถามคุณพันธุ์บ้าง
ความจริงถ้าเราทำความสะอาดเราสิขาดได้นี่ความสะอาดมันก็
ไปปีนมาหุงให้หน่อยไปนะมาหอดอะไรก็ไปปีนมาหุงให้นะ
โอ้ยมันเป็นงานถนัดของเรา
นั่นแหละที่ต้องการ
สุกแล้วสุกเหรอ
เราจะเดินไปดูความหลังครั้งเก่า
อืมนะคะ
ปีนให้นะทุกวันมือได้มือนี่
ดอกฝ้ายนะแม่ไทยบ้านนอกมันสุกแล้ว
โอ้โหเอาเอาตอนนี้ทุกคนไม่ได้แตกตื่นอะไรนะคะทุกแตกแตกตื่น
ให้คืน
นี่มะละกอ
เละยังไง
ระวังมันแตกนะ
มันจะมีลูกเล็กกับลูกใหญ่นะคะ
ตกลงมานะเละนะไม่อร่อยเลยนะฮะ
มีหนามบ้างนี่
โอ้ยงามันก็มีอยู่
หัว
ผ่านไป
นั่นละเออ
ไงมันเละเด้อ
มันเละแล้วจะบริยาม
เออเอามาไหม
จะบริยาม
โอ้ยงาหักเลยทำยังไงให้งามันหัก
เราเข้าไปสามต่อ
ไปเสียบลงยอดมันแซ่บๆเลยเขากินอ่ะ
มาถึงนะคะ
หายห่วง
นี่ ขาดนายพันไม่ได้นะคะ นายพล
กินปลาแดกจนปากโป อืมเอาไปผมผมรู้ ทุกคน แซ่บบักม่วงทุกบักใหญ่หนึ่ง บางถั่วเจ้าครับ จนเต็มถั่วนะเดี๋ยวสดสดเอาบ่ สดหาตอนประเดี๋ยวสดได้ประเดี๋ยวมันเผ็ดพี่น้องเลย
ยังไม่ลืมของในตู้เย็น
โน่คักว่ะ แต่ว่ามันเผ็ดจะพริกสด ก็มันเผ็ดนะ
ทั้งสุด
มันเลยมันเลยกัดลิ้น
ทั้งสุดทั้งบ่สุด
อืมตอนประเดี๋ยว จะไป ไปเพิ่นไปยังไปอาทางมาออกบ่
อืม
คุยตอนประเด็กไหม
ไปได้เพิ่นก็นู่นเลยนะ
คุณยาแต่
บ่
เขาซื้อมาจากตลาดหรือเขาซื้อมาแต่ซิเลอ
ปะเดะ อืมปะเดะปะดาปะเดะบางโกะนี่นะ
บอก
อืม
บ่
อืม
เอิ้นตั้งว่านะบ่
แม่น เอามะม่วงและเอ็ดชนนะป้าเอ้ย เอาก็ตัวมะม่วงก็ตักขึ้นเลย
ให้เอ็ดคำใหญ่ล่ะพัดมันเค็ดเคี้ยว
อืม เฮ้ยสาวสองเครื่องสิ
เอาค่อยน่ะ ไปเห็นพอพี่แล้วไม่มีคือมันเอ้ย
เนี่ยมันเก็ตเหี่ยว
มันไปกินมันมีส้มเลย
แต่พ่นเสมอแล้วนะทำไปเก็ตเหี่ยว
อืม
อืม
อืม เพิ่มไม่น้ำลายไหลตามก็มีเมียนแล้ว
อันสงสัยสงสัยสิได้ห่อมือนำเนาะแจ่วเนี่ยนะเต็มถ้วยอยู่
อืม แม้น
ว่า
โอเคนะคะสำหรับคลิปนี้ประมาณนี้ค่ะ